สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอตบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูคอยล์เย็น แอร์ แอล จี นะครับตัวนี้เป็นระบบตัดต่อธรรมดาหรือ free speed นะครับ อาการก็คือแอร์ตันฝุ่นอย่างหนักนะครับและมีการรั่วซึมภายในคอยล์เย็นนะครับเดี๋ยวมาดูอาการตันฝุ่นกันก่อนนะครับนี่นะครับ ตันที่ฟิลเตอร์และตันที่พัดลมโพรงกระรอกด้วยนะครับนี่ครับข้างในนะครับแล้วมีตันที่ คอยล์ คีบคอยล์ด้วยนะครับเพราะฝุ่นเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับนี่นะครับ แผงฟิลเตอร์ฝั่งด้านบนแอร์นะครับนี่นะครับ ตันมากเลยนะเลยทำให้แอร์ ไม่เย็นและไม่ฉ่ำนะครับนี่นะครับไม่เย็นเลยนะครับแอร์ตันฝุ่นมากนะครับและ อาการของตัวนี้ก็คือมีอาการรั่วที่ แผงคอยล์เย็นด้วยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับมาดูอาการตันฝุ่นก่อนนะครับนี่นะครับ ลูกค้าได้เปลี่ยนคอยล์เย็นเป็นมือสองนะครับไม่ซ่อมทำนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับข้างหลังก็ตันเลยครับแล้วก็มีคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ รั่วซึมนะครับเยอะออกมานะครับ หลังก็ฝุ่นเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะแกะ เคสคอยล์เย็นออกนะครับนี่นะครับ มาดูนี่นะครับเกลือคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่รั่วซึมออกมาพร้อมกับน้ำยาแอร์นะครับนี่ครับเลยทำให้ แอร์ไม่เย็นนะครับและก็อาการตันฝุ่นอย่างหนักด้วยนะครับของเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับขอขอบคุณครับ